วันนี้ธุรกิจไม่เป็นไปตามเป้าเลย ลูกค้าไม่ค่อยซื้อของเลย และตัวเราก็อาจไปคิดว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี คนไม่ค่อยใช้ตังกัน ใครๆก็ย่ำแย่กันทั้งนั้น ลองตั้งสตินึกดูดีๆ คำพูดที่ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี จริงๆแล้วมันอาจเป็นข้อความที่สมองบอกเราให้พูดออกมา เพื่อเป็นการปลอบใจตัวเราเองหรือเปล่า สวัสดีค่ะ พบกับ DUCKtrepreneur วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องการทำนายอนาคตกันค่ะ เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าเราสามารถทำนายอนาคตตัวเองได้ว่าเราจะเป็นเช่นไรในอีก1ปีข้างหน้า 5 ปีข้างหน้า หรืออีก10 ปีข้างหน้า โดยการทำนายอนาคตตัวเองแบบที่กล่าวข้างต้น ไม่ใช่เรื่องการดูดวงนะคะ แต่จะเป็นการทำนายจากสิ่งที่เรากระทำอยู่ในปัจจุบัน และส่งผลต่อไปในอนาคต หรือพูดง่ายๆคือ วันนี้เราทำอะไร อนาคตเราก็จะได้รับผลลัพธ์อย่างนั้น เราจะมาลองชวนเพื่อนๆลองคิดทบทวนดูนะคะว่า วันนี้ชีวิตเราเป็นยังไง มันโอเคหรือเปล่า มันแย่หรือมันไม่ค่อยดีเลย บางคนที่คิดว่ามันแย่ มาลองวิเคราะห์กันดูค่ะ ว่าเรื่องที่บอกว่ามันแย่มันเกิดจากเหตุการณ์วันนี้จริงๆ หรือจริงๆแล้วมันมีต้นเหตุจากเหตุการณ์ในอดีตที่เราได้ตัดสินใจไว้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ธุรกิจไม่เป็นไปตามเป้าเลย ลูกค้าไม่ค่อยซื้อของเลย และตัวเราก็อาจไปคิดว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี คนไม่ค่อยใช้ตังกัน ใครๆก็ย่ำแย่กันทั้งนั้น ลองตั้งสตินึกดูดีๆ คำพูดที่ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี จริงๆแล้วมันอาจเป็นข้อความที่สมองบอกเราให้พูดออกมา เพื่อเป็นการปลอบใจตัวเราเองหรือเปล่า ผลลัพธ์ที่มันเป็นอยู่เราควบคุมไม่ได้ เป็นเพราะเศรษฐกิจไง การเมืองไม่ดี โรงเรียนเปิดเทอม คนไม่ค่อยใช้เงินกัน บางทีอาจจะเป็นคำพูดที่สมองหาเรื่องปลอบใจเราหรือเปล่า เพื่อไม่ให้เราเสียเวลาไปเหนื่อยกับการแก้ไขปัญหาพวกนี้ จริงๆแล้วเรื่องยอดขายไม่ดี ลูกค้าไม่ซื้อ อาจจะเป็นเพราะการกระทำของเราในอดีตที่ส่งผลให้มันเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ เรามามองแบบไม่เข้าข้างตัวเองดู เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราทำอะไรบ้างที่รักษาลูกค้า ใน1เดือนก่อนหน้านี้ทำอะไรเพื่อให้ลูกค้ายังใช้งานเราอยู่ หรือย้อนไป3เดือนก่อนหน้านี้ทำอะไรเพื่อให้ลูกค้าเข้ามาใช้งานเพิ่มขึ้นบ้าง คำตอบก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ทุกอย่างล้วนมีต้นเหตุของมัน เราต้องคิดให้ได้ก่อนว่าอะไรเป็นต้นเหตุของสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือเหตุการณ์ในอดีตที่เราเลือกทางมาค่ะ ถ้าเรามัวแต่โทษสิ่งต่างๆ เช่น การเมืองไม่ดี เศรษฐกิจไม่ดี คนไม่ใช้เงิน อาจกลายเป็นว่าชีวิตเราไม่สามารถควบคุมได้เลย เมื่อเราไม่สามารถควบคุมชีวิตได้ สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเรา เราจะบอกว่ามันคือโชคชะตา แต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นข้ออ้าง เพื่อที่จะได้ไม่ต้องโทษตัวเองว่าเกิดจากข้อผิดพลาดจากการตัดสินใจของเรานั่นเองค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆกำหนดโชคชะตาเราดู เพื่อทำนายอนาคตว่าอีก3เดือนข้างหน้าเราจะเป็นอย่างไร อีก1ปีข้างหน้าเราจะดีขึ้นไหม หรืออีก10ปีข้างหน้าชีวิตเราจะไปทางไหน ซึ่งเราเชื่อและมั่นใจค่ะ ว่าทุกคนสามารถกำหนดเองได้ เมื่อคุณฟังมาถึงจุดนี้แล้วอาจจะหาว่าบ้าหรือเปล่า ถ้าคนเรามันควบคุมหรือกำหนดอะไรแบบนี้ได้ โลกทั้งโลกมันก็จะมีแต่คนประสบความสำเร็จสิ ใช่ค่ะ ถ้าเราทำได้เราก็จะเป็นคนประสบความสำเร็จคนนั้น อยากให้เพื่อนๆลองสำรวจตัวเองดูนะคะว่า ในแต่ละวันเรามีกิจกรรมอะไรบ้างที่กำลังทำอยู่เป็นกิจวัตรและให้เวลากับมันมากที่สุด ให้ลองเขียนออกมาประมาณ 5 ข้อ โดย 5 ข้อนี้จะไม่รวมถึงเรื่องทำงาน กิน นอน เดินทางนะคะ สมมุติในแง่ที่ดี ถ้าเพื่อนๆลิสต์ออกมา 5 ข้อ อาจจะเป็น 1. วิ่ง 2. อ่านหนังสือ 3. ทำอาหาร 4. ดูหนังหรือฟัง YouTube เกี่ยวกับการลงทุน 5. อ่านบทความสาระต่างๆเพื่อให้ทันโลกตามเทรนด์ให้ทัน ฟังแบบนี้แล้วดูดีเลยใช่ไหมคะ เราสามารถทำนายได้ไหมคะว่าอนาคตถ้าเราทำ5ข้อนี้ไปเรื่อยๆจนเป็นกิจวัตร มันสามารถพาเราไปถึงจุดไหนได้บ้าง ส่วนในแง่ไม่ดีเพื่อนๆลองลิสต์ออกมากันดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนนี้ขอไม่ยกตัวอย่าง เพราะคิดว่าประสบการณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน และคิดต่ออีกนิดนึงค่ะว่า ถ้าเรายังคงทำกิจกรรมแบบไม่ดีแบบนี้ไว้อีก3เดือนหรือ1ปี และลองทำนายกันดูว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงค่ะ สิ่งที่เราจะสื่อก็คือ อนาคตของเราขึ้นอยู่กับกิจวัตรในวันนี้ ว่าเราทำอะไรบ้าง ทำอะไรบ่อยๆ ซ้ำๆ จนมันเป็นกิจวัตร คำว่ากิจวัตรมันก็จะสะสม กลายเป็นผลลัพธ์ เป็นตัวเราในอนาคตค่ะ บางคนอาจจะคิดว่า ฉันก็เป็นแบบนี้ ใช้ชีวิตแบบนี้มาตั้งนานแล้ว มันเปลี่ยนกันไม่ได้หรอก กิจวัตรใครก็กิจวัตรมัน ตรงนี้ก็ไม่ผิด แต่อยากให้ลองนึกย้อนดู คุณที่เป็นคุณในวันนี้ได้ ก็เกิดจากกิจวัตรเล็กๆน้อยๆที่คอยสะสมมาตั้งแต่เด็ก จนเป็นตัวเราในวันนี้ ซึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนกิจวัตรของเราได้เพียงเริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะ การเริ่มต้นในวันนี้ จริงๆแล้วมันเป็นตัวเลขที่น้อยที่สุดในชีวิตของคุณ ถ้านับจากวันนี้ถึงวันที่คุณจะมีชีวิตอยู่ เช่น คุณเหลือเวลามีชีวิตอยู่อีก 14,600 วัน สำหรับวันนี้คือวันที่1 ใช่ไหมคะ คุณยังเริ่มต้นใหม่ได้ มันยังเหลือเวลาอีกหลายวันที่คุณจะปรับกิจวัตรของคุณไปในทางที่ดีขึ้นได้ค่ะ เมื่อคุณเริ่มปรับกิจวัตรของคุณวันละนิด แต่ขอให้ซ้ำๆทำทุกๆวัน ทีละเล็กทีละน้อย สิ่งที่คุณทำเหล่านี้ก็จะกลายเป็นกิจวัตร และกิจวัตรก็จะส่งผลไปในอนาคตของคุณตามที่คุณต้องการ จากตัวอย่างตอนต้นคลิป ช่วงนี้ธุรกิจไม่เป็นไปตามเป้าเลย ลูกค้าไม่ค่อยซื้อของ ลองมาทำนายอนาคตกันค่ะว่า คุณอยากให้ธุรกิจของคุณเป็นแบบไหน ถ้าอยากให้ธุรกิจนี้ดีขึ้น อาจจะต้องปรับแผนธุรกิจตั้งแต่วันนี้หรือเปล่า มีโปรโมชั่นที่ดึงดูดหรือยัง หรือ product ที่มีอยู่มันตอบโจทย์ลูกค้าในปัจจุบันหรือไม่ หากคิดไม่ออก ให้ลองนึกว่ากิจกรรมที่เราทำอยู่ มันสามารถพัฒนาธุรกิจของเราแบบที่เราต้องการหรือไม่ หรือเราอาจจะต้องเปลี่ยนกิจกรรมที่ทำประจำให้มีประโยชน์กับตัวเรามากขึ้น ฟังมาถึงตอนท้ายของคลิปแล้ว มาลองทำนายกันดูว่าอีก1ปีข้างหน้าหรือ10ปีข้างหน้าคุณจะไปอยู่จุดไหน ถ้าคุณมองเห็นอนาคตของคุณแล้ว คุณก็เริ่มลงมือสร้างกิจวัตรของคุณทีละเล็กทีละน้อย เพื่อสะสมให้กลายเป็นผลลัพธ์ของคุณในอนาคตข้างหน้าได้เลยค่ะ เนื้อหาในคลิปนี้เรายกส่วนหนึ่งมาจากหนังสือที่ชื่อว่า เทคนิคหลอกสมองให้เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ ซึ่งเป็นเรื่องของการฝึกกิจวัตรเพื่อให้สมองเราทำตามกิจวัตรที่เราออกแบบไว้ และส่งผลต่อเราในอนาคตค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนลองทำนายอนาคตดูแล้ว มีการออกแบบกิจวัตรอะไรบ้าง สามารถคอมเมนต์เข้ามาแชร์ความรู้กันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟัง หากเพื่อนๆคนไหนที่อยากติดตามและสนับสนุนช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปใหม่ๆออกมา สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้ได้เลยค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาใหม่ๆที่เราจะมามอบให้เพื่อนๆ ก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ